ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ดาวเสาร์คือดาวความรัก สถิตอยู่ภพเรือนมรณะ แต่ดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของภพเรือนที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ กำลังจะย้ายเข้าภพแห่งการเดินทางและการต่างประเทศ จึงสัมพันธ์กัน เพราะมรณะนอกจากจะแปลว่าเจ็บป่วย เลิกลาหย่าร้างแล้ว ยังแปลว่าการต่างประเทศและการเดินทางได้ด้วย ความรักระยะไกลที่ต้องเดินทางไปไปมามาหากัน จะเป็นรักที่ยังประคองไว้ได้ คนโสดสนิท ดาวความรักเกิดใหม่ย้ายเข้าพบครอบครัว ผู้ใหญ่อาจแนะนำคนดีๆมาให้ แต่ไม่ตรงสเปค และเขาไม่ค่อยมีเวลา คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ทะเลาะกันด้วยปัญหาเดิมๆ จนเลิกคุยกันไปพักหนึ่ง แต่พอห่างกันก็คิดถึง จึงกลับมาคุยกันใหม่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อาจหัวร้อนใส่กันจนท้าเลิก แต่ผู้ใหญ่ช่วยเป็นกาวใจ จึงวนกลับมาใหม่ แต่ต้องห่างๆกันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนที่ดาวราหูย้ายค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักที่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ ก็คือคนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วนี่จะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ หรือว่าจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ค่ะ ส่วนท่านที่ถามมาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี คือถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วคำทำนายมันย้อนแย้งกันเนี่ย ยังไงก็คงต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันละค่ะ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดกันไปเลยว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนาทราบแต่ราศี เนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดดูคลิปดวงประจำราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ คงพอจะเป็นแนวทางกว้างๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวกรกฎลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากรกฎ ดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์ แต่เราจะไม่ได้ตามดูดาวพระจันทร์ในการทำนายดวงประจำเดือน เนื่องจากว่าท่านเดินย้ายภพเรือนทุกสองวันครึ่งค่ะ ดาวพระจันทร์นี่เก็บเอาไว้เวลามาดูดวงส่วนตัวค่ะ เราจะไปดูว่าลัคนามีดาวใดสถิตอยู่บ้าง แล้วก็เราดูดวงความรักก็ต้องไปดูว่าในภพเรือนความรักมีดาวใดสถิตอยู่บ้าง ซึ่งในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ได้มีดาวใดสถิตเข้ามานะคะ แต่ดาวความรักนี่สิคือดาวพระเสาร์ท่านก็สถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะมันเนิ่นนานแล้ว แล้วก็จะยังอยู่ตรงนี้ต่อไปกว่าจะออกแบบจริงๆจังๆเนี่ยคือช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลย แต่ก็มีบางช่วงที่เดินย้ายออกเหมือนกันนะคะ แต่ก็มีการเดินย้ายกลับมา ถือว่าไม่ได้ออกอย่างจริงจัง ออกอย่างจริงจังต้องรอต้นปี หกเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักมันจึงมีเกณฑ์กระท่อนกระแท่นไปอีกเป็นปีเหมือนกัน ก็ต้องระมัดระวังมันมีความเปราะบางแต่เดือนนี้มันมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีกุมท่านย้าย แล้วราศีกุมคือราศีที่ดาวพระเสาร์ดาวความรักของคุณไปสถิตอยู่ ดังนั้นมันจึงสัมพันธ์กัน เมื่อดาวพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพเรือนแห่งความสุขความเจริญ และยังเป็นภพเรือนแห่งการต่างประเทศและการเดินทางได้ด้วย ดังนั้นความรักจึงมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่ามันต้องมีสเปซแก่กัน มันต้องมีการเดินทาง หรือมีอะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศเข้ามาช่วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นคนรักๆกันอยู่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยไม่ค่อยดี แต่ว่าถ้าแยกกันอยู่แล้วเดินทางไปๆมาๆอย่างเงี้ยดี อาจจะไม่ต้องถึงขั้นเลิกลาหย่าร้าง แต่แก้เคล็ดโดยการเดินทางไปๆมาๆให้มีระยะทางมาเป็นตัวขวางกั้น หรือถ้าเป็นคนโสดสนิทอาจจะไปมองหาความรักกับคนที่เป็นคนต่างชาติ เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน เป็นคนที่อยู่ไกลๆที่จะต้องใช้การเดินทางมาเป็นตัวขวางกั้น ก็อาจจะพอพบรักได้บ้าง แต่ก็ต้องทำใจนะคะ ถ้าพบรักในช่วงเดือนนี้เนี่ย ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูตัวร้ายของดาวพระเสาร์ดาวความรักของคุณเนี่ยท่านเล็งกันอยู่ เรียกว่าเป็นคู่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ดังนั้นความรักมักจะมีอุปสรรคปัญหาเยอะ ไม่ใช่แค่ระยะทาง แต่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของคน ไม่ว่าจะเป็นเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ไม่ดีเลยให้วิ่งหนีออกไปเลย หรือเขาอาจจะไม่ได้มีเจ้าของเป็นตัวเป็นตน แต่ว่าเขาอาจจะมีพ่อแม่ที่ห่วงเขามากเลย แล้วก็ชอบมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตรักชีวิตคู่ของเขา แล้วเผอิญคุณก็อาจจะไม่ได้ตรงกับที่พ่อแม่เขาต้องการ ส่วนไอ้คนที่ญาติพี่น้องพ่อแม่ของคุณเนี่ยแนะนำมาให้ก็มี เพราะดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสเนี่ยอยู่ในภพเรือนพันธุซึ่งเป็นภพเรือนครอบครัว คุณก็จะมีคนที่พ่อแม่หรือผู้ใหญ่แนะนำมา แต่คุณก็จะรู้สึกว่าไม่ตรงสเปคเหมือนกัน เพราะว่าไอ้การที่มีดาวศัตรูมันเล็งดาวความรักนั่นแหละ ก็เลยทำให้มองเห็นความรักเนี่ยเป็นเรื่องของความที่มันเป็นคนที่ยังไม่ใช่ ส่วนในคนที่ใช่เขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือเขาอาจจะมีปัญหานานาประการที่ติดตัวเขามา มีพันธะภาระหนี้สิน มีพ่อแม่ที่ยุ่งวุ่นวาย หรือมีการงานที่รัดแน่นรัดตัว ไม่ค่อยจะมีเวลามาสานสัมพันธ์กับคุณเท่าไหร่ หรือถึงแม้ว่าคุณจะอยากเปิดใจให้กับคนที่ผู้ใหญ่แนะนำมาถึงแม้ว่าจะไม่ตรงสเปคนะคะ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมีเวลามาสานสัมพันธ์กับคุณมากนักหรอก เพราะว่าดาวความรักอยู่ภพมรณะ นั่นแปลว่าคนที่จะเข้ามาเป็นความรักของคุณ คนที่จะเข้ามาวนเวียนชีวิตรักของคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ จะเป็นคนที่หนึ่งอาจจะมีความเจ็บป่วยอยู่ หรือสองมีพันธะภาระในชีวิตเยอะมาก ที่ทำให้เขาจะต้องไปแก้ไขตรงนั้นมากกว่าที่จะมาสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะคุยกันไม่ดี มีเกณฑ์ที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งหัวร้อนหัวเสียใส่กัน ซึ่งเป็นอิทธิพลที่มาจากดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เล็งกันนะคะ ทำให้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งจนเลิกลา เลิกคุยกันไป หย่าร้างกันไป แต่ว่าจะมีกาวใจเนื่องจากว่าดาวความรักสดใสอยู่ในภพเรือนผู้ใหญ่ แปลว่าผู้ใหญ่เขาจะเข้ามาเป็นกาวใจ คอยที่จะพยายามประคับประคองชีวิตคู่ชีวิตรัก คอยให้คำแนะนำคุณและคนรัก ให้พยายามประคองกันไป อาจจะไม่ถึงขั้นจูงมือกันไปเซ็นใบหย่า แต่อาจจะท้าเลิกท้าหย่ากันเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นมีผู้ใหญ่มาช่วยประคองไว้ก่อนได้ มาสกัดกั้นไม่ให้ไปเลิกไปหย่า หรือถ้าคุณเป็นคนคุย อาจจะไม่ได้มีผู้ใหญ่เข้ามายุ่งวุ่นวาย เนื่องจากว่าความสัมพันธ์ยังอยู่ในจุดที่ยังไม่ได้ค่อยมีใครรับรู้เท่าไหร่ แต่พอห่างๆกันไปเนี่ยค่ะ มันทำให้ก่อเกิดความรู้สึกคิดถึงกัน เพราะว่าดาวความรักสดใสมันยังอยู่ในภพเรือนที่ดี แถมเจอกันกับดาวคู่สมพลด้วย ไอ้ความคิดถึงกันตรงนั้นแหละ มันก็ทำให้ต้องวนกลับมาใหม่ และการวนกลับมาใหม่แล้วถ้ายังมาอยู่ใกล้กันอยู่ ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนรักที่ชัดเจนนะคะ อาจจะมีช่วงห่างๆกันไป แล้วไม่ว่าจะมีกาวใจที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าด้วยความคิดถึงจึงดึงกลับมาหากันเอง แต่ถ้ากลับมาแล้วถาโถมใส่กัน เดี๋ยวมันก็จะกลับไปอีรอบเดิมใหม่ เพราะตราบใดที่ดาวความรักอยู่ในภพเรือนมรณะ มันจะยังมีปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือขุดหลุมฝังปัญหาเหล่านั้นไปก่อน ถ้าเอามาคุยเอามาเคลียร์กันตอนนี้เนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆ มันก็จะเป็นจบอีรอบเดิมก็คือไม่ยอมกันเลย ดังนั้นต้องยังไม่เอาปัญหาเหล่านั้นขึ้นมาเคลียร์ แล้วพยายามดำเนินชีวิตรักชีวิตคู่ไปแบบคุยกันเรื่องสัพเพเหระ คุยกันเรื่องที่เอออเออออย่าไปคุยกันเรื่องที่ขัดกัน เพราะมันก็จะยังขัดกันอยู่ ก็ต้องประคองแบบนี้ไปก่อน แล้วต้องมีสเปซแก่กันด้วย ตัวติดกันมาก เดี๋ยวพอมันไม่มีเรื่องคุย มันก็จะหาเรื่องทะเลาะค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีสเปซแก่กันไม่ค่อยได้เจอกัน พอเวลาที่เจอกันมันจะเป็นชั่วโมงต้องมน เพราะว่ามันคิดถึงกัน มันก็จะเอาแต่สิ่งดีๆมาคุยกัน สิ่งที่เรารู้ว่าคุยกันแล้วมันจะมีความสุขด้วยกันทั้งคู่ สิ่งไม่ดี สิ่งที่คุยแล้วทะเลาะเราก็จะละเอาไว้เก็บเอาไว้ เพราะเวลาเจอกันมันน้อย ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะประคองความรักไปได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นด้วยคนโสดสนิทก่อนเลย มีไพ่ของผู้ใหญ่ขึ้นมาประกบเลยทั้งไพ่ใบแรกและไพ่ใบสุดท้าย แล้วก็ยังมีไพ่ของคนต่างชาติด้วย ดังนั้นมีโอกาสนะคะว่าผู้ใหญ่ครอบครัวจะเป็นคนแนะนำคนดีๆมาให้ หรือคุณอาจจะไปพบรักกับคนต่างชาติ หรือพบรักจากการเดินทางก็ได้ ทีนี้คนคนนี้เนี่ยเขาดันได้ไพ่ของคนที่เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ เพียงแต่ว่าเขาเดินหันหลังให้ แปลว่าหนึ่งเขารู้สึกดีแต่เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาสานสัมพันธ์กับคุณเท่าไหร่ หรือสองเขาอาจจะยังกล้ากล้ากลัวๆในเรื่องราวของความรัก อาจจะเคยอกหักรักคุดมันหนัก ก็เลยยังไม่ค่อยกล้าเปิดใจเท่าไหร่ ทำให้การสานสัมพันธ์เนี่ยถึงแม้จะมีผู้ใหญ่หนุนนำ แต่มันก็เป็นไปได้แบบมามาหายหายค่อนข้างกระท่อนกระแท่น แต่มันก็ยังมีไพ่ดีๆ ก็คือมีทั้งไพ่พระ มีทั้งไพ่ Lovers ไพ่ Lovers เนี่ยถ้าขึ้นมาพร้อมกับไพ่เลขสามอาจจะแปลว่ารักซ้อน แต่ไพ่ Lovers ขึ้นมาพร้อมกับไพ่พระเนี่ยมันแปลว่าเป็นความรักที่มีบุญหนุนนำเป็นความรักที่มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน ซึ่งผู้ใหญ่เขาก็มองแล้วล่ะว่ามีความเหมาะสมกันดี แต่ตัวคุณเองเนี่ยยังเฉยๆอยู่นะ เพราะคุณก็ได้ไพ่พระนั่นแปลว่าเป็นไพ่คนโสด เป็นไพ่ของคนที่ยังไม่ได้รู้สึกนึกรักอะไร แต่ก็มีการเปิดใจไม่ได้นึกรังเกียจอะไรเหมือนกัน เพียงแต่ว่าพอเราเปิดใจเอ้าเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราเท่าไหร่ มันก็อาจจะยังไม่สามารถจะสานสัมพันธ์กันได้อย่าง smooth มากนะ แต่ผู้ใหญ่จะช่วยเยอะทีเดียว ไพ่จบก็ยังเป็นไพ่ผู้ใหญ่เลย ผู้ใหญ่ก็จะเป็นตัวช่วยที่จะคอยจัดให้ว่าเมื่อไหร่จะให้มาพบกัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเวลาก็จะไปคอยกระตุ้นให้เขามีเวลามากขึ้น กระตุ้นทางฝั่งคุณให้กระตือรือร้นที่จะมาพบมาเจอเขามากขึ้นมันก็เป็นโอกาสอันดีที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าถ้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ก็ต้องจำไว้เลยว่าเขาอาจจะเป็นคนดีก็จริง แต่มันอาจจะมีพันธะภาระอะไรบางอย่างในชีวิตเขา ที่เขาจะต้องไปแก้ไขจัดการ ทำให้ไม่ได้มีเวลามาหวานแหววกับคุณเท่าไหร่ถ้าดูจากดวงดาวมีจุดที่ต้องระมัดระวังว่าเขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว แต่ถ้าดูจากไพ่ดูว่าไม่น่าจะมีเจ้าของแล้ว คือถ้าเขามีเจ้าของแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการมีเจ้าของแบบหลบซ่อนนะโดยที่ผู้ใหญ่คุณก็ไม่รู้ ผู้ใหญ่ถึงได้แนะนำมาให้นะ แต่ว่าถ้าดูจากไพ่คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่า ที่เขายุ่งจนกระทั่งเขาไม่ค่อยมีเวลามาหวานแหววใส่คุณ ไม่ค่อยมีเวลามาสานสัมพันธ์กับคุณเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าผู้ใหญ่ของคุณตาแหลมจริงๆแนะนำคนดีมาให้จริงๆ คนนี้เนี่ยสืบแล้วไม่ได้มีใครแอบซุกซ่อนอยู่จริงๆ ก็สามารถเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ แต่เว้นระยะหน่อยไม่ต้องให้ใกล้กันมากค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ปัญหาเดิมๆนี่ตั้งต้นขึ้นมาเลย แล้วต่อด้วยไพ่สิบดาบเลย แปลว่าเอาปัญหาเดิมๆขึ้นมาถกแล้วจบไม่ลงตัว จบไม่สวย ก็เลยมีการบอกเลิกคุยกันไปค่ะ ทีนี้พอเบิกเลิกกันไปเนี่ยมันก็มีความเจ็บปวดเหมือนกันนะ ออกลักษณะสิบดาบนั่นแปลว่าก็ยังรักอยู่ยังอยากที่จะไปต่อ แต่ว่ามันไปต่อไม่ไหว เพราะว่าปัญหาที่เอามาขุดมานั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้นะตอนนี้ แต่ก็ยังอยากที่จะแก้ยังอยากจะคุยเรื่องปัญหานี้เหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นคุณขุดขึ้นมาหรือเขาขุดขึ้นมาหรือทั้งคู่นะคะ หาเรื่องทะเลาะกันไปมาจนกระทั่งเลิกคุยกันไปพักหนึ่งเลย แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังน่าน่าจะมีโอกาสอะไรดีๆนะคะ อาจจะเป็นหลังที่ดาวพระราหูย้ายก็ได้ ก็คือหลังวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยเพราะว่ามันก็ได้มีไพ่ของการได้ข่าวคราวของกันและกัน มีภาพไพ่ของความรู้สึกดีๆที่ก่อเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจ จากที่มันเคยตายแห้งแล้งเป็นสิบดาบไป มันก่อเกิดความหวังใหม่ขึ้นมาเป็นเด็กถือถ้วย แปลว่าจะมีการวนกลับมาใหม่ค่ะ เนี่ยยังมีไพ่หกถ้วยซึ่งเป็นไพ่ของการที่คนรักเก่ากลับมาหรือคนคุยเดิมกลับมานั่นแหละค่ะ แปลว่ามันไม่ได้จบสนิทหรอก พอห่างกันมันก็คิดถึงกัน พอคิดถึงกันอะไรที่มันเคยขัดแย้งขัดแย้งกันเนี่ยมันก็ลืมๆไป หรือปล่อยวางมันไป หรือขุดหลุมฝังมันไป แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณทั้งคู่เมื่อกลับมาคุยกันใหม่แล้วก็จะพยายามทนุถนอมความรักที่เคยหล่นหายให้กลับมาดี แต่ก็ต้องเตือนเอาไว้ก่อนว่าถ้ากลับมาแล้วถาโถมมากนักเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลับไปทะเลาะกันเรื่องเดิมๆใหม่นะคะเพราะดาวมันยังอยู่ในจุดเสียหายอยู่ แต่ถ้ากลับมาแล้วชวนกันไปทำกิจกรรมที่เราเคยทำกันในวันเก่าก่อนที่เราเคยมีความสุขร่วมกันในช่วงแรกๆที่คุยกันที่มันยังหวานแหววยังเป็นช่วงโปรโมชั่นแต่ไม่ต้องถาโถมมากนักเอาแบบทางสายกลางพอดีพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปให้มีระยะทางมาเป็นตัวขวางกั้นเราบ้างไม่ใช่ว่านัดทุกครั้งก็ต้องว่างทุกครั้งเจอกันทุกวันอันเนี้ยเดี๋ยวก็กลับไปทะเลาะกันใหม่นะคะมีสเปซแก่กันบ้างยังสามารถประคองไปต่อกันได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะเจอไพ่สิบดาบเป็นไพ่ตั้งต้นเลยแปลว่ามีการบอกเลิกบอกหย่ากันไปแล้วนะคะแต่ตรงนี้จะเลิกจะหย่าจริงหรือเปล่าก็แล้วแต่คนแล้วแต่คู่บางคนก็ใจร้อนมากหัวร้อนมากเกินก็จูงมือกันไปหย่ากันเลยแต่บางคนเนี่ยอาจจะแค่พูดโพร่งออกไปแต่ยังไม่ถึงขั้นลงมือทำจริงๆแต่ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามนะคะหรือแม้แต่ถ้าคุณเป็นแฟนกันนะบางทีก็บอกเลิกกันไปนะคะก็อาจจะไม่ได้มีการจดทะเบียนกันแต่บอกเลิกหรือบางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็คือเก็บข้าวของออกจากบ้านออกมาเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่มีไพ่ผู้ใหญ่เข้ามาถึงสองใบนะแล้วก็เป็นไพ่ของคนที่ให้ความยุติธรรมด้วยดังนั้นเนี่ยผู้ใหญ่จะมาเป็นกาวใจให้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ทางฝั่งคุณหรือทางฝั่งเขาหรือทั้งคู่ก็ได้ค่ะที่จะเข้ามาเตือนสติบอกว่าไม่ให้หัวร้อนหัวเสียไม่ให้ใช้อารมณ์ให้นึกถึงสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันเข้าไว้หรือนึกถึงพันธะภาระต่างๆที่ต้องทำร่วมกันเข้าไว้เช่นมีลูกร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันตรงนั้นจะกระตุ้นเตือนที่ทำให้คุณทั้งคู่คิดได้ว่ามันไม่สามารถจะเลิกลาหย่าร้างกันไปได้ง่ายๆหรอกมันยังมีหน้าที่หนึ่งละมันยังมีความผูกพันอีกละซึ่งตรงนี้แหละมันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณทั้งคู่ยังกลับมาคุยกันใหม่ได้แต่ก็ต้องผ่านกาวใจก่อนนะคะต้องให้ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนช่วยเพราะว่าทั้งคุณและเขามีเกณฑ์ที่จะ อีโก้สูงด้วยกันทั้งคู่ฟอร์มเยอะฟอร์มจัดด้วยกันทั้งคู่บางทีใจก็อยากจะกลับไปไม่ได้อยากจะเลิกจะหย่าหรอกนะแต่ว่าไม่อยากจะเป็นฝ่ายพูดก่อนอีกฝ่ายหนึ่งก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันก็เลยลีลีรอรอแล้วไม่มีใครพูดก่อนสักทีแต่จะมีผู้ใหญ่ที่เข้ามาอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นตัวกลางให้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ความรักมันยังสามารถประคับประคองไปได้แต่ไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ของการไม่ balance ยังไม่สมดุลเท่าไหร่แปลว่าถ้ากลับมาแล้วอยู่ตัวติดกันมากๆมันก็จะมีปัญหาอีกนะคะเพราะว่าไอ้ปัญหาเดิมๆมันยังแก้ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยต้องหาจุด balance หาจุดตรงกลางที่เมื่อกลับมารักกันใหม่เนี่ยต้องไม่ใกล้กันเกินไปแล้วก็ไม่ไกลกันเกินไปยกตัวอย่างเช่นอาจจะยังไม่ได้เลิกลาหย่าร้างแบบ จริงจังแบบไปเซ็นทะเบียนหย่าแต่ว่า เก็บข้าวของย้ายออกจากบ้านเขาเรียบร้อยแหละตรงนี้เนี่ยพอมีกาวใจมีผู้ใหญ่มาช่วยก็เก็บข้าวของย้ายกลับไปแต่ถ้ายังอยู่ห้องเดียวกันอยู่ยังเจอกันทุกวันยังตัวติดกันอยู่เดี๋ยวก็มีปัญหาใหม่ดังนั้นอาจจะต้องมีสเปซหน่อยอาจจะขอแยกห้องนอนหน่อยนะเจอกันเนี่ยเป็นบางเวลาเท่านั้นตรงนี้จะเป็นตัวช่วยแก้เคล็ดที่ทำให้ความรักเนี่ยมันสามารถประคองไปได้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจะดีกว่าค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ